สวัสดีครับผมมีนพีรวิชญ์นะครับ วันนี้เนี่ยมารับอุปกรณ์จัดฟันใส Invisalign ที่ We Smile Clinic ครับ ทำไมถึงเลือกจัดฟันใส เพราะว่าจริงๆ เล่าย้อนไปก่อนว่าเด็กๆอ่ะเคยจัดฟันมาแล้วนะครับ จัดแบบใส่เหล็กอย่างเงี้ยยุคนั้นเนาะก็นิสัยเสียครับ ไม่ใส่รีเทนเนอร์ก็เลยอาจจะเคลื่อนนิดหน่อยอะไรเงี้ยเพราะยิ่งพออยู่ในกล้องเนี่ยยิ่งรู้สึกก็เลยมาลองจัดฟันใสดีกว่าครับ เพราะว่ามันไม่เห็นด้วยสามารถแบบถอดได้ใส่ได้ ใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติเลยครับผมก็เลยเลือกใช้ Invisalign ครับ ทำไมถึงเลือกจัดที่ We Smile เพราะว่า We Smile ดูแลดีนะ ตอนแรกผมมาคุยแล้วก็ด้วยความที่เราแบบยุ่งมาก <laughs> วุ่นมากอะไรอย่างเงี้ยคิวก็ไม่ค่อยลงเขาก็แบบช่วยเราตลอด แล้วก็คุณหมอก็แนะนำดีมาก ไม่ใช่แค่เรื่องจัดฟันนะ คือมันมีเรื่องของการแบบปรับเปลี่ยนรูปฟันเล็กๆน้อยๆ แล้วก็มีตัวอย่างให้ดูด้วยว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงใช้เวลาเท่าไหร่ ให้คำปรึกษาที่ดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ตัดสินใจที่นี่ครับ มีนก็อยากจะแนะนำนะครับ ใครที่สนใจจะจัดฟันหรือว่ามีปัญหาด้านอื่นๆเกี่ยวกับช่องปากก็สามารถมาปรึกษาได้ครับที่ We Smile Clinic นะครับ มีทั้งสาขา The Circle ราชพฤกษ์แล้วก็วงเวียนใหญ่นะครับผมมากันเยอะๆนะครับ